ใช้ด้วยดีกว่า พี่บอกต้องพี่ซื้อแล้ว ไซส์เล็กครบสีไซส์ใหญ่ครบสี
อ๋อ หนู เห็นที่ เมื่อเช้าเขาส่งรูปให้ปะ ดูยัง ที่แม่ส่งข้อความมา เห็นยัง
แปลก
ตลกปะ
เนี่ย นี่ไปกันใหญ่ละ นี่ไปฟังอะไรมา
ไม่รู้
อวยพรทุกวันให้รักกันอยู่นั่นแหละงง ไม่รู้ไปฟังใครอะไรมาหนูก็บอกว่าปกติดีนะคะ
ตลกอ่ะ มาทุกคนหวียังจะเอายังกดไหม จะหมดแล้วนะครับ
เออหน้าให้บุรีเนาะ พี่เก่งแบ่งให้แม่ และต้องไปกลิ่นมันลี เขาลองเพิ่ม
เอาไอ้นี่ปักหน่อยครับ
ดาราเวอร์
มันบูลลี่หนูหลายรอบนะ
เบอร์เอา
สวยอ่ะ
สองเอาตะกร้าสองปักหน่อย ทุกคนหวียังกดได้นะใครกดในตะกร้าหวีราคาดีมากและทุกคน confirm ว่าดีส่วนทรีทเมนต์เนี่ย ก่อนลงไลฟ์นะยังเชียร์อยู่179 บาทราคาดีมากคือขนาดนี้
ของโปรหวีได้ดิโอ้โหแม่เขาเพิ่งหมด flash sale ไปเขาจะกินหัวกระบาลแล้วนะ
200 กรัม200 กรัมนะอันนี้คุ้มมากเพราะว่า ตัวกระปุกอ่ะ 395
เพิ่งเอาหมดนั่งแช่ตั้งนานแม่มาจากไหนแม่เพิ่งมาเหรอเนี่ย แม่ต้องติดตามนะเนี่ย หน่อยมาก โอ้โหเพิ่งหมดไปกี้ ฉันแบ่งให้ไม่ได้ฉันขายเธอ 120 ถูกกว่าเขา9
ทุกคนทรีทเมนต์เนี่ย
บาท
เป็นสิ่งที่ทำให้แฮร์อิดดังนะครับแล้วก็เริ่มทำออกมาครั้งแรกอ่ะขายหมด
หน่อยอ่ะ
เลยนะแล้วอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์คือตัวเนี้ย
ตะกร้าสี่หรอ
ทำออกมาเพื่อที่เราไม่ต้องหมักนานแล้วล้างออก
แต่นี้ flash sale แล้วกันความร้อน
มะลิหอมมาก
ได้ และ ตัวผลิตภัณฑ์นะยังซึมเข้าเส้นผมนะคือหมัก 1-2 นาทีก็เห็นผลแล้วไม่จำเป็นต้องหมักนานนะครับ
จริงค่ะพี่เก่งหนูก็กลัว
เมื่อกี้พี่เก่งหาวแบบเนี้ย
มา
ลืมตัว
อยากกินไอ้นี่อะไรอ่ะ
ใครจะเอาทรีทเมนต์ยังกดได้นะครับ
ฮัลโหล
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
โอ้ย
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้
ไม่พี ขนมโผหัว อะไรนะดมจริงหวีนี่ไม่ดีอะซื้อนะคะหิวข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะพี่พีท อันนี้ห้ามซื้อนะคะห้ามหวีตอนกลางคืนถ้าหวีให้หวีตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนถ้าร้านข้าวเหนียวมะม่วงเปิด
ปักหวีข้าวเหนียวมะม่วงให้หน่อยครับ
ปิดแล้วอย่าค่ะอย่าซื้อ
มาหวีใครจะเอานะครับก่อนลงไลฟ์นะก่อนลงไลฟ์หวีเอาไปเลยจริงๆ 169 บาทนะครับ169
คิว
บาท ออกมาแล้วยิ่งโดนไดนะกลิ่น
จริง
เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงไง
ยิ่งชัด จริงๆ
กลิ่น
มันเหมือนมะม่วง
เหมือนมากอ่ะใครไม่เชื่อเธอลองซื้อไปดูนี่ไม่ได้แบบ บังคับให้ซื้อนะแต่ลองซื้อไปดู ลองดูข้าวเหนียวมะม่วง
สีส้ม
มันเกินเรื่องอ่ะ
จริงๆมันเป็นกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงอะ คือใครจะทำกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่ต้องกินดมเอาไม่ไหวอ่ะ วาเลนไทน์กินข้าวเหนียวมะม่วงไหมลูกลองดมดู เธอเรียก
อายมานี่เร็ว
หญิง
อาย อาย
ไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ยแปลกละพี่พีชไม่มีจัดเนี่ยตอนไหนมาหาลงไปไปแล้วอะ
ทำไมอ่ะ เป็ดไปไหนอ่ะ
ไปไหนไม่รู้ ไปอ่ะ
อายมานี่
ล่าสุดเมื่อคืน ไปเห็น ไข่ตีบ เขาเต้าหู้ไปทอดในเตาไอ้เตาอะไรน้ำมัน
อ๋อที่เหมือนลูกชิ้น
แล้วก็กรอบอ่ะ โคตรน่ากินเลยอ่ะอยากเดินไปซื้อลูกชิ้นเลยอ่ะไอ้อยากซื้อเดินไปซื้อไอ้นั่นเลยอ่ะ
มันเป็นเต้าหู้ยี่ มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็นเต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งที่
อยากกินอ่ะ
พอเข้าเตาอบปุ๊บมันเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิด
แล้วมันกรอบแบบ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่เขาบอกมันขาดตลาดเป็นถุงเขียวๆ
อาย
อยากกินอ่ะ
อายไม่ได้ใส่
มีใครเคยเห็นไหมช่วง
น่ากินมาก
อายไม่ได้ใช้แฮร์อิทใช่ปะ
นี้เขาฮิตมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับถุงเขียวๆ
แล้วหนูหิวเลยอะตอนกลางคืนอ่ะ
โมคิ เก่งมากทุกคนเราดูช่องเดียวกันแน่นอน
คือหนูหิวเลยอ่ะหนูแบบหนูส่งไปให้ใครให้พี่จุ๋มมั้ง
เต้าหู้โมคิมันซื้อที่ไหนครับ แมคโครเหรอ
อายไปหาพี่บุ๋มแล้ว
ไฮมานี่เร็ว ไฮมานี่มาดมข้าวเหนียวมะม่วงลูก เอ้ยค่ะ
ชายไม่ได้ใช้แฮร์อิทอ่ะหัวแห้งอ่ะ
เฮ้ยมันได้กลิ่น
อ๋อมันขาดตลาด
เธอมันมีกลิ่นจริงๆแล้วหมายังดมโทษนะเฮ้ยพี่พีท
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย FC พี่พีทค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทราบค่ะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support แต่ผู้ชาย เหนื่อยมากเลย <coughs> ใช้ account พี่พีทกดเลยค่ะ
กดอะไรคะอยากกดอะไรคะ
อยากได้สีชมพู
สีอะไร
อยากได้สีชมพูกับสีเหลือง ไม่อยากได้กระปุกเดียวอยากได้สองกระปุก แบบละสองกระปุก ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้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 
อยากได้ iPad ช่วย support คนดูหน่อยได้ไหมคะ support ให้เธอแล้วไง เธอไปดูว่าเธอจะได้หรือเปล่า FC พอพอกดเยอะๆนะคะ เออพูดบ้างสิ
กดเยอะๆนะครับ
เป็น FC กดหรือยัง
จาก
กด
365 บาทเหลือ169นะเธอ
FC แก้มบุ๋ม
ลงไลน์แล้วหมดเลยเด้อ
ขอบคุณนะ